วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียนะครับ ไวรัสสายพันธุ์อินเดียนี้ถูกจับตาอย่างมาก หลังจากอินเดียเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 ที่รุนแรงในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา จนทำให้มีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ระบบสาธารณสุขในอินเดียส่อเค้าล่มสลาย แถมล่าสุดในวันที่เราอัดคลิปกันนี้นะครับ องค์การอนามัยโลกออกมายืนยันแล้วว่ามีอย่างน้อย 17 ประเทศที่ไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดีย แพร่ระบาดไปถึงแล้ว จนทำให้หลายฝ่ายเริ่มเกิดความกังวลแล้วนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้การระบาดของโรคโควิด -19 จะมาจากไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียเป็นหลักหรือไม่ WORLDWHY ใน EP นี้กับผมจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าว workpoint today จะมาสรุปสิ่งที่เรารู้ณขณะนี้เกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียกันครับ รวมถึงจะมาตอบคำถามให้ได้ว่าไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เร็วขึ้นจริงหรือไม่ ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียเป็นเชื้อที่รุนแรงกว่าเชื้อดั้งเดิมหรือเปล่า รวมทั้งคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนโควิด -19 ที่โลกของเรามีอยู่ณตอนนี้สามารถต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียได้หรือไม่ ติดตามกันได้ใน WORLDWHY อธิบายสถานการณ์โลกกับผมจอมพลดาวสุโขใน EP นี้ครับ ภาพของโรงพยาบาลที่แน่นไปด้วยผู้ป่วยจนผู้ป่วยต้องแบ่งเตียงกันนอน หรือภาพของลานเผาศพที่เต็มไปด้วยศพที่ถูกเผาอย่างน่าสลด ภาพเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สะท้อนถึงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในอินเดียนะครับ ซึ่งเพิ่งกลับมารุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเดือนเมษายนนี้เอง ถ้าย้อนไปดูสถิติในอินเดียตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาจะพบว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในอินเดียพุ่งหลักแสนคนต่อวัน และเพิ่มเป็น 300,000 คนต่อวันติดต่อกันในช่วงปลายเดือนเมษายนมานี้ทำลายสถิติเมื่อปีที่แล้วที่เคยพบผู้ป่วยโควิด -19 ต่อวันสูงสุดอยู่ที่ 93,000 คน ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ต่อวันในอินเดียตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนก็เพิ่มขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพัน จาก 1,000 เป็น 2,000 และเป็น 3,000 จนในตอนนี้ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ในอินเดียทะลุ 200,000 คนไปแล้วครับ ระบบสาธารณสุขของอินเดียที่ส่อแววล่มสลาย ออกซิเจนมีไม่พอ จนนานาชาติต้องส่งออกซิเจนและอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้าช่วยเหลือ นี่จึงเป็นคำถามที่ตามมานะครับว่าการแพร่ระบาดที่รุนแรงในอินเดียณขณะนี้ เกิดขึ้นจากไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียหรือไม่ จริงๆแล้ว WORLDWHY เคยสรุปเรื่องโควิดกลายพันธุ์มาแล้วเมื่อคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ถ้าอยากดูอย่างละเอียดกดไปดูที่คลิปนั้นได้เลย แต่ถ้าให้อธิบายอย่างคร่าวๆในคลิปนี้ การกลายพันธุ์ของไวรัสเกิดขึ้นระหว่างที่มันขยายพันธุ์ครับ โดยการขยายพันธุ์ของไวรัสโควิด-19 นั้น จะมีลักษณะเปรียบเทียบเหมือนกับการถ่ายเอกสาร คือมีการ Copy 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 ไวรัสไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีการ Copy ไวรัสออกมาแล้วมีลักษณะผิดเพี้ยนออกไป การผิดเพี้ยนระหว่าง Copy นั่นแหละครับ คือการกลายพันธุ์ของไวรัส โดยตามปกติแล้วไวรัสโควิด-19 และไวรัสชนิดอื่นๆ มีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ และหลายครั้งการกลายพันธุ์ของไวรัสนั้นก็ทำให้ตัวไวรัสเองอ่อนแอลง แต่ก็มีบางครั้งครับที่ไวรัสกลายพันธุ์แล้วมีความแข็งแรงมากขึ้น ถ้าพูดถึงไวรัสโควิด-19 ที่กลายพันธุ์ชื่อที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์อังกฤษ ไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์แอฟริกาใต้ ไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์บราซิล และชื่อที่เราจะได้ยินมากขึ้นต่อไปจากนี้ คือไวรัสโควิด-19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียครับ จริงๆ แล้วไวรัสโควิด-19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดีย หรือที่มีชื่อว่าไวรัส B1617 ถูกค้นพบครั้งแรกมาตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้ง หลังสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 อินเดียกลับมารุนแรงในช่วงเดือนเมษายนนี่แหละ แล้วก็กลายเป็นคำถามที่เราถามกันเมื่อต้นคลิปนะครับว่า หรือว่าการระบาดที่รุนแรงในอินเดียครั้งนี้ มีปัจจัยมาจากไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียกันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ณเวลานี้คือยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การระบาดในอินเดียรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ เหตุผลคืออย่างนี้ครับ เพราะว่าการระบาดในอินเดียในระลอกนี้ยังมีปัจจัยการไม่รักษาระยะห่างของผู้คนด้วย อย่างที่หลายคนได้เห็นภาพเทศกาลกุมภเมลาที่จัดขึ้นโดยมีผู้เข้าร่วมแออัด ก็เป็นปัจจัยเอื้อให้เกิดการระบาดได้อยู่แล้วนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเกี่ยวว่าเป็นเพราะเชื้อกลายพันธุ์หรือไม่ สอดคล้องกับหลายคนที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วก็มีการพบการระบาดของไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว ถ้าพบตั้งแต่ตอนนั้นและไวรัสกลายพันธุ์มีผลทำให้การระบาดรุนแรงขึ้นจริงทำให้การระบาดไม่รุนแรงตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แต่เพิ่งกลับมารุนแรงในปีนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าข้อสันนิษฐานที่บอกว่าไวรัสสายพันธุ์อินเดียทำให้การแพร่ระบาดรวดเร็วขึ้นจะไม่มีน้ำหนักซะทีเดียวนะครับ เพราะถ้าลงลึกลงไปถึงระดับรหัสพันธุกรรมของไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เจาะลึกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรมอย่างมีนัยสำคัญในอย่างน้อย 2 จุด หรือที่เราเรียกกันว่า Double Mutation จุดแรกคือการพบการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรม L452R ครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นักวิทยาศาสตร์เคยพบมาแล้วในไวรัสกลายพันธุ์ที่แคลิฟอร์เนียซึ่งจากการศึกษาไวรัสกลายพันธุ์แคลิฟอร์เนียก็ทำให้ทราบว่าไวรัสกลายพันธุ์ดังกล่าวแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นถึง 20% เมื่อเทียบกับไวรัสดั้งเดิมนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสันนิษฐานแล้วครับว่าไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียอาจจะมีผลทำให้การแพร่เชื้อเร็วขึ้นเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ดั้งเดิมเพราะว่ามีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของรหัสพันธุกรรมแบบเดียวกับสายพันธุ์แคลิฟอร์เนียซึ่งมีการยืนยันผ่านผลวิจัยแล้วว่าสายพันธุ์นั้นมีการแพร่เชื้อเร็วขึ้น ขณะที่อีกจุดหนึ่งไวรัสโควิดสายพันธุ์อินเดียมีการเปลี่ยนแปลงที่รหัส E484Q ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับที่พบในไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกาใต้และสายพันธุ์บราซิล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมบริเวณที่เรียกกันว่า E484Q เนี่ยแหละครับที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียจะส่งผลต่อการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ให้ตอบสนองช้าลงนี่ก็ทำให้เกิดความกังวลนะครับว่าไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อในมนุษย์ได้ง่ายขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นหลายคนกังวลไปถึงขั้นที่ว่าไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียอาจจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเช่นมนุษย์ที่เคยติดเชื้อมาก่อนหรือมนุษย์ที่ได้รับวัคซีนจนมีภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วอาจติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียได้ครับ แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ในอินเดียค้นพบการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรมเพิ่มเติมโดยพบการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรมมากขึ้นเป็น 3 จุดหรือที่เรียกกันว่า Triple Mutation ครับยังจำกันได้ใช่ไหมครับที่เราเล่ากันไปตั้งแต่ตอนต้นว่าไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียเนี่ยมีการพบการกลายพันธุ์ในรหัสพันธุกรรม 2 จุดหลักก็คือเรียกกันว่า Double Mutation แต่ว่าที่ค้นพบล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ในอินเดียค้นพบไวรัสโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ถึง 3 จุดก็เลยเรียกว่า Triple Mutation แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะครับว่าเป็นไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์เบงกอลหรือสายพันธุ์ B1618 ครับโดยจุดที่พบการกลายพันธุ์เพิ่มคือจุดที่เรียกว่า E484K ตรงนี้เป็นจุดเดียวกับที่พบในไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกาใต้แล้วก็สายพันธุ์บราซิลเลยครับก็ยิ่งสร้างความหนักใจเข้าไปใหญ่ว่าไวรัสนี้อาจเข้าไปกดภูมิคุ้มกันในร่างกายในการต้านเชื้อมากกว่าเดิมเข้าไปอีก แม้ความกังวลที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้คือไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียและสายพันธุ์เบงกอลอาจจะทำให้คนที่เคยติดเชื้อมาแล้วจนมีภูมิคุ้มกันในร่างกายรวมถึงคนที่เคยได้รับวัคซีนโควิด -19 มาแล้วอาจจะติดเชื้อโควิด -19 ซ้ำได้นะครับแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าวัคซีนโควิด -19 ที่โลกของเรามีอยู่ในตอนนี้เอาอยู่กับไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียครับเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งที่เราเล่าให้ฟังกันมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเป็นข้อสันนิษฐานของนักวิทยาศาสตร์ และต้องย้ำนะครับว่าที่ผ่านมาจากการใช้จริงทั่วโลกวัคซีนโควิด -19 มีประสิทธิภาพในการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้จริงครับโดยเบื้องต้นมีวัคซีนอย่างน้อย 2 ยี่ห้อคือวัคซีนโควิชิลด์ซึ่งก็คือวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในอินเดียและวัคซีนโควาซินสามารถต้านไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียได้นะครับเช่นเดียวกับ CEO BioNTech ผู้พัฒนาวัคซีนโควิด -19 ร่วมกับไฟเซอร์ที่แสดงความมั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์ว่าสามารถต้านไวรัสสายพันธุ์อินเดียได้แม้ในตอนนี้จะยังอยู่ระหว่างการทดสอบก็ตาม และทั้งหมดนี้คือ WORLD WHY อธิบายสถานการณ์โลกกับผมจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าว workpoint today ใน EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของ workpoint today เพื่อติดตามข่าวสารสาระความรู้จากพวกเรานะครับ